ยินดีต้อนรับนักฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องเดียร์ ทิรา นักพากย์เสียงที่ไม่เสถียร แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่องเจ้าของหัวใจ ตอนที่ 9 หลงป่า เวลาผ่านไป ตอนนี้ทุกคนได้เดินทางมาถึงน้ำตกแล้ว เคิร์ตหันมองไปรอบๆ ตื่นเต้นกับการมาเยือนน้ำตกครั้งแรก เขาหยุดยืนมองสายน้ำที่ไหลลงมาจากหน้าผา แสงแดดที่กระทบกับละอองน้ำสร้างประกายระยิบระยับ มันสวยงามจนทำให้เคิร์ตเผลอยิ้มเล็กๆออกมา สวยจัง เคิร์ตพูดเบาๆ ความรู้สึกในตอนนี้เต็มไปด้วยความประทับใจและความสุขที่หาได้ยากในชีวิต เพราะเขาไม่เคยได้ออกมาเปิดหูเปิดตาแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกัน สายตาของเคิร์ตก็พลันหันไปสบกับอเดลที่ยืนอยู่ใกล้ๆ อเดลเองก็หันมาสบตาเคิร์ตเช่นกัน เขารับรู้ได้ถึงความอบอุ่นจากรอยยิ้มของเคิร์ต แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าคนพี่จะหายโกรธกันแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ดีใช่ไหมครับ อเดลพูดด้วยเสียงเบา เขาอยากให้ตัวเองมีความสุขกับช่วงเวลานี้ แต่ในหัวกลับมีแต่ความสับสนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เคิร์ตพยักหน้าเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม เขารู้ว่ามีบางอย่างติดอยู่ในใจ ความงามของธรรมชาติรอบตัว ไม่สามารถทำให้ลืมความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นระหว่างกันได้ อเดลเฝ้าสังเกตทุกอิริยาบถของเคิร์ตอย่างละเอียด สายตาของเขาจับจ้องไปที่เคิร์ตเหมือนพยายามจะมองหาสัญญาณบางอย่างในตัวของคุณพี่ เขารู้ว่าเคิร์ตไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นไลแคน สัตว์ในตำนานที่สามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ในคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่สิ่งที่ทำให้อเดลงุนงงและสับสนมากที่สุดคือ เคิร์ตดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องนี้เลย ราวกับว่าไม่เคยสัมผัส หรือมีสัญชาตญาณใดๆเกี่ยวกับธรรมชาติของตัวเอง ความคิดที่เคยมีในตอนแรกว่าบางที เคิร์ตอาจจะแกล้งทำเป็นมนุษย์ธรรมดา เริ่มค่อยๆจางหายไป เพราะยิ่งได้รู้จักเคิร์ตมากขึ้น อเดลก็ยิ่งเห็นว่าเคิร์ตเป็นคนที่บริสุทธิ์ และไร้เดียงสาเกินกว่าที่จะเก็บซ่อนความลับใหญ่หลวงเช่นนี้ได้ ทำไมพี่ถึงไม่รู้ว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ อเดลคิดในใจ พลางทอดสายตาดูเคิร์ตที่ดูมีความสุขกับการชมวิว เขายืนอยู่ตรงนั้น มีความสงสัยและความกังวลเกาะกินหัวใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปมากกว่านี้ แม้ว่าอเดลจะมีคำถามมากมาย แต่ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเคิร์ตความบริสุทธิ์ในดวงตานั้นทำให้อเดลรู้สึกว่าคำตอบบางอย่างอาจทำลายความสุขที่เคิร์ตมีอยู่ในตอนนี้ และไม่แน่ใจว่าพร้อมที่จะเป็นคนนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของเคิร์ตหรือเปล่า อเดลรู้สึกผ่อนคลายเมื่ออยู่ท่ามกลางธรรมชาติของป่าใหญ่ เขาเคยชินกับความสงบของธรรมชาติที่มอบความรู้สึกอิสระ และเขามักจะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ตัวเองเสมอ ดังนั้นน้ำตกแห่งนี้จึงไม่ได้มีความพิเศษอะไรสำหรับอเดลมากนัก แต่กลับทำให้เขาต้องสนใจสิ่งอื่นแทน นั่นคืออารมณ์ของเคิร์ต อเดลมองเคิร์ตที่ยังคงยืนหันหลังให้ อารมณ์ไม่ดีของเคิร์ตยังคงชัดเจนในแววตาและท่าทาง พี่เคิร์ตสบายใจขึ้นมาบ้างหรือยัง ให้ผมเป็นไกด์ให้ไหมครับ อเดลพยายามเปิดบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น หวังว่าจะสามารถทำให้บรรยากาศคลายความตึงเครียดลงได้บ้าง แต่คำตอบของเคิร์ตกลับไม่เป็นอย่างที่อเดลหวังไว้ ฉันยังไม่หายโกรธนายเลยนะอเดล เพราะงั้นไม่ต้องมายุ่งกับฉัน น้ำเสียงของเคิร์ตเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เขาหันหน้าหนีอเดลราวกับไม่อยากรับรู้ถึงการปรากฏตัวของร่างสูง อเดลถอนหายใจเบาๆ รู้ดีว่าเคิร์ตโกรธ แต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้จบลงโดยไม่มีการพูดคุยอย่างจริงจังได้ ผมขอโทษที่โกหกพี่ แต่พี่ก็โกหกผมเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆ พี่เป็นคนเริ่มโกหกก่อนด้วยซ้ำ อาเดลพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ยังคงมีความอ่อนโยนแฝงอยู่ แม้จะจริงจัง แต่ก็แค่งอนเท่านั้นเอง เคิร์ตไม่ตอบอะไร เขาเพียงแค่หันหลังและเดินหนีไป อเดลรู้สึกถึงความไม่พอใจที่ทับถมอยู่ในใจของเคิร์ต ความรู้สึกนั้นชัดเจน จนทำให้อเดลไม่คิดที่จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป เขาเดินตามเคิร์ตไปอย่างไม่ลังเล ความปรารถนาที่จะเคลียร์ปัญหานี้ชัดเจนในใจ พี่เคิร์ตฟังผมหน่อยสิ อเดลเรียกคนพี่ แต่เคิร์ตยังคงเงียบและเดินต่อไป อเดลหนักใจในสถานการณ์นี้ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเคิร์ตถึงต้องโกรธมากขนาดนั้น ทั้งๆที่เรื่องที่เกิดขึ้นมันผิดกันทั้งคู่ เขาเชื่อว่าความโกรธนี้ไม่ควรทำให้พวกเขาต้องห่างกัน แต่ควรจะจบลงด้วยการที่ทั้งสองฝ่ายได้เอ่ยคำขอโทษซึ่งกันและกัน พี่รู้ใช่ไหมว่าผมไม่อยากให้เราต้องเป็นแบบนี้ อเดลยังคงพูดต่อ ความกังวลเริ่มปรากฏในน้ำเสียงของเขา เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับเคิร์ตต้องพังลงเพราะเรื่องแบบนี้ ขณะที่อเดลพยายามเดินตามหลังเคิร์ตพยายามพูดให้คนพี่หยุดและหันมาคุยกัน อารมณ์ร้อนของเคิร์ตก็เริ่มคลายลงบ้างเล็กน้อย แต่ความโกรธยังสุมอยู่ในใจ จนทำให้เขาเดินต่อไปโดยไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว จนกระทั่งรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติทำให้ต้องหยุดเดินฉับพลัน มองไปรอบตัวก็พบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นตา เคิร์ตหันมองซ้ายมองขวาอย่างตกใจ ความเงียบสงบที่น่ากลัวของป่าทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ภูมิประเทศรอบตัวดูไม่เหมือนกับเส้นทางที่เขาและเพื่อนๆเดินผ่านมาเลยสักนิด แม้แต่เสียงน้ำตกที่ได้ยินเมื่อครู่ก็หายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่กดดัน สิ่งที่เคิร์ตทำได้คือพยายามตั้งสติ หยุดยืนแน่นิ่ง เพ่งหูฟังเสียงใดๆ ที่จะบอกทางกลับ แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงลมหายใจของตัวเองที่เริ่มถี่ขึ้น เขาหันกลับไปมองอเดลที่ตามมาทัน สายตาของทั้งสองสบกันอย่างไม่สบายใจ อเดลสังเกตเห็นสีหน้าของเคิร์ตที่เต็มไปด้วยความกังวลและความกลัว เขารู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเมื่อมองรอบตัว อเดลก็รับรู้ถึงความเงียบและความโดดเดี่ยวที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาเช่นกัน พี่เคิร์ต เสียงของเขาเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน และรู้ดีว่าตอนนี้พวกเขาหลงป่าแล้ว สัญชาตญาณของไลแคนในตัวอเดลบอกให้สงบและพยายามหาทางออก แต่ก็รู้ว่าการที่เคิร์ตอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย เคิร์ตมองอเดลอย่างสิ้นหวัง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ที่เขาพยายามซ่อนแต่ไม่อาจทำได้ เราอยู่ที่ไหนกันอเดล ทำไมถึงไม่มีเสียงใครเลย อเดลกัดริมฝีปากเบาๆ ก่อนจะพยายามปรับเสียงให้มั่นคงที่สุด เราน่าจะหลงป่า แต่ไม่ต้องห่วงนะพี่ เดี๋ยวเราหาทางออกจากที่นี่ได้แน่ แม้จะพยายามพูดด้วยความมั่นใจ แต่ในใจลึกๆอเดลก็รู้สึกถึงความไม่แน่นอน เขาขยับเข้าไปใกล้เคิร์ตพยายามปลอบประโลมด้วยการวางมือบนไหล่ทั้งสองข้าง ฟังผมนะพี่เคิร์ต ตอนนี้เราต้องใจเย็นๆ และพยายามหาทางกลับไปที่เดิม มันอาจจะไม่ง่าย แต่เราต้องไม่ตื่นตระหนก เข้าใจไหมครับ เคิร์ตพยักหน้า พร้อมรู้สึกไม่ค่อยดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพิ่งจะออกมาข้างนอกเป็นครั้งแรก ก็ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ มันเลยทำให้เคิร์ตกลัวมาก แต่ก็รู้ว่าต้องพึ่งพาอเดล ในหัวของเคิร์ตมีแต่ความคิดสับสนที่ยังแก้ไขไม่ได้ แต่ก็รู้ว่าตนเองไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก นอกจากทำตามที่อเดลบอก และพยายามลืมความโกรธที่มีไปซะ คนทั้งสองยืนมองกันในความเงียบของป่า รู้ดีว่าการเดินทางกลับสู่เส้นทางเดิมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น อเดลไม่กลัวป่านี้ เขาคุ้นเคยกับการเดินทางในป่าลึก และสามารถใช้สัญชาตญาณของไลแคนเพื่อนำทางได้เสมอ แต่ในครั้งนี้ความทึบหนาของป่าและความไม่คุ้นเคยกับเส้นทางทำให้เขารู้สึกว่ามันยากกว่าที่คิด โดยเฉพาะเมื่อเขาต้องดูแลเคิร์ตไปด้วย ส่วนเคิร์ตนั้นแตกต่างออกไป เขาไม่เคยออกจากบ้านไปไหนไกลๆแบบนี้มาก่อน การได้มาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยทำให้ความหวาดกลัวและความกังวลเพิ่มขึ้นสูง การเดินหลงป่าแบบนี้ยิ่งทำให้เขารู้สึกระแวง อเดลมองออกทันทีว่าความกังวลของเคิร์ตเริ่มสะสมมากขึ้น เขาพยายามจะช่วยปลอบและสร้างความมั่นใจให้ พี่เคิร์ตไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะพาพี่ออกไปจากที่นี่ให้ได้ อเดลพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่ยังคงหนักแน่น เขายื่นมือไปจับมือเคิร์ตเอาไว้เพื่อให้อุ่นใจว่าไม่ได้อยู่คนเดียว เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างรวดเร็ว และแสงแดดที่เคยส่องสว่างก็เริ่มจางหาย ฟ้ากำลังมืดลงเรื่อยๆ สถานการณ์ยิ่งแย่ลง เพราะความมืดจะทำให้การหาทางออกจากป่ายากขึ้นอีกหลายเท่า เราต้องรีบหาทางออกก่อนที่จะมืดจนมองไม่เห็นอะไร อเดลบอกเคิร์ตแต่ในใจก็รู้ว่าพวกเขาอาจจะต้องหาที่พักชั่วคราวในป่านี้ ถ้าหากยังไม่สามารถหาทางกลับออกไปได้ เคิร์ตหายใจลึกพยายามตั้งสติ นายรู้ไหมว่าเราจะไปทางไหนต่อ อเดลส่ายหน้าเล็กน้อย แต่พยายามไม่แสดงความไม่มั่นใจออกมา เพราะไม่อยากให้คนพี่ต้องกังวลมากไปกว่านี้ เราต้องลองเดินต่อไปอีกสักหน่อย ผมคิดว่าน่าจะเจออะไรที่พอนำทางเราได้ พวกเขาทั้งสองเดินต่อไปในความมืดที่เริ่มก่อตัวขึ้นรอบๆ หวังว่าจะเจอทางออกหรืออย่างน้อย ก็เจอที่พักพิงในคืนนี้ ในขณะที่อเดลและเคิร์ตกำลังหาทางไปเจอเพื่อนๆยังน้ำตกที่ยืนชมวิวในก่อนหน้านี้ เพื่อนๆของพวกเขาก็กำลังเผชิญกับความเครียดและความวิตกกังวลไม่แพ้กัน กลุ่มเพื่อนๆที่ตามหาเคิร์ตและอเดลได้ค้นหามานานหลายชั่วโมงแล้ว พวกเขาตามหาทุกซอกทุกมุมของป่า แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยใดๆ ที่บ่งบอกถึงตำแหน่งของเคิร์ตและอเดลเลย ความหวังเริ่มลดน้อยลงทุกขณะ ขณะที่ความกังวลพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆ เซรารู้สึกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ค่อยจะดีเลย เธอจึงตัดสินใจติดต่อมาโคพ่อของเคิร์ตเพื่อแจ้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สวัสดีค่ะ พ่อคะ นี่เซราเองค่ะ เสียงของเซราดังออกมาผ่านสายที่มาโคกดรับด้วยความตื่นตระหนก เคิร์ตกับอเดลหายเข้าไปในป่า พวกเราตามหาแล้ว แต่ไม่พบเลยค่ะ ตอนนี้หนูไปตามผู้ดูแลป่ามาช่วยกันค้นหาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอเคิร์ตกับอเดลเลยค่ะ อะไรนะ เคิร์ตหายไป มาโคเริ่มหงุดหงิด เพราะก็เคยบอกลูกชายไปแล้วว่าห้ามออกจากบ้าน และไอการที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ ก็ทำให้เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เรากำลังทำทุกอย่างที่ทำได้ค่ะ หนูติดต่อผู้ดูแลป่ามาช่วยแล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้า แต่ว่าหนูจะพยายามหาเคิร์ทให้เจอค่ะ ขอโทษที่หนูพาเคิร์ทออกมานะคะ เซล่าเป็นห่วงเพื่อนมากก็จริง แต่สิ่งที่เธอได้ทำลงไปมันก็ผิดทำให้ต้องรีบเอ่ยขอโทษต่อคนเป็นพ่อของเพื่อน มาโคพยักหน้าแม้ว่าเซล่าจะไม่สามารถมองเห็น ฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ มาโควางสายและเริ่มเตรียมตัวออกเดินทาง ความเป็นห่วงในใจของเขาไม่อาจปกปิดได้ ที่ผ่านมาการที่เขาคอยเอาแต่บังคับลูกชาย มันเป็นเรื่องที่เขารู้ดีว่าลูกจะไม่ปลอดภัยจึงได้ทำเช่นนั้น แต่คนเป็นลูกไม่ได้รับรู้ด้วยว่าพ่อทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรทำให้ไม่ผิด หากครั้งนี้ลูกจะแข็งข้อไม่เชื่อฟังคำสั่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องหาตัวลูกให้เจอก่อน เมื่อเจอกันแล้วค่อยตักเตือนกันอีกที ในขณะที่สถานการณ์ในป่ายังคงเงียบสงบ สองคนที่หลงป่าก็ยังคงพยายามหาทางออกต่อไป เมื่อความมืดเริ่มเข้าครอบงำ เคิร์ตเริ่มรู้สึกสำนึกในความผิดพลาดของตัวเอง ความโกรธและความไม่พอใจที่เคยมีกับอเดลหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงความรู้สึกผิดที่เข้ามาแทนที่ เขารู้ดีว่าการที่พวกเขาหลงป่าเช่นนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะตัวเองที่เอาแต่โกรธและไม่ยอมฟังอะไร ผมว่าเราต้องหาที่พักกันนะครับ มืดแล้วด้วย ถ้าเดินต่อไปต้องอันตรายแน่ อเดลกล่าวอย่างใจเย็น แม้ในใจจะเริ่มกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ยังคงควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี เคิร์ตหันมามองอเดลด้วยความไม่เข้าใจ อันตรายเหรอ ทำไมล่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกมาเจอโลกภายนอกแบบนี้ เขาไม่เคยรู้เลยว่าการอยู่ในป่ามีความเสี่ยงมากแค่ไหน อเดลถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะอธิบาย ที่นี่เป็นป่านะพี่ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มีมากมาย ทั้งร้ายและดี เราจะประมาทไม่ได้เลยครับ เขามองจ้องเคิร์ตด้วยสายตาจริงจัง หวังว่าคำพูดของเขาจะทำให้เคิร์ตตระหนักถึงสถานการณ์ที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ เคิร์ตยิ่งรู้สึกหนักใจและเริ่มโทษตัวเองมากขึ้น อเดล ขอโทษนะ ฉันไม่น่าทำตัวงี่เง่า จนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เลย น้ำเสียงของเคิร์ตเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่กดดันเขาอย่างหนัก อเดลส่ายหัวเบาๆ พร้อมกับมองเคิร์ตด้วยสายตาอบอุ่น เขาเอื้อมมือไปจับบ่าของเคิร์ตแน่น ส่งผ่านความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ผ่านการสัมผัสนั้น พี่เคิร์ต ผมไม่เคยโกรธอะไรพี่เลยนะ ถ้าพี่โกรธผม ผมก็แค่จะตามง้อจนกว่าพี่จะหายโกรธ เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและจริงใจ ผมเคยบอกไปแล้ว ว่าอยากให้พี่เคิร์ตมาเป็นเจ้าของหัวใจของผม คำพูดที่อเดียพูดออกมาอย่างหนักแน่นนั้นทำให้เคิร์ตยิ่งรู้สึกผิดไปใหญ่ เขารับรู้ได้ถึงความจริงใจและความรักที่อเดียมีให้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เขาโกรธและพูดจาไม่ดีใส่คนตรงหน้า เคิร์ตไม่รู้จะตอบอะไรดี ความรู้สึกหลากหลายที่เข้ามาในใจทำให้เขายิ่งสับสน แต่ในที่สุดเขาก็พยักหน้าเบาๆ และกล่าวอย่างอ่อนโยน ขอบใจนะอเดล ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี แต่ขอบใจจริงๆ ที่นายยังอยู่ข้างฉัน อเดลยิ้มบางๆ พลางผ่อนคลาย ไม่เป็นไรครับพี่ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน เขาปล่อยมือจากบ่าของเคิร์ตและหันไปมองหาที่พักพิงสำหรับค่ำคืนนี้ ก่อนจะหันมาบอกเคิร์ตด้วยน้ำเสียงที่ดูผ่อนคลายขึ้น ตอนนี้เราไปหาที่พักก่อนเถอะครับ มืดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อพรุ่งนี้ เคิร์ตพยักหน้าตกลงตามที่อเดลเสนอ ทั้งคู่จึงเริ่มหาทางเดินต่อไปในป่าทึบ แม้ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง แต่เคิร์ตก็รู้สึกเบาใจที่ตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในสถานการณ์นี้ อเดลอยู่ข้างๆกัน และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยขึ้น มาโคโกรธมากที่ลูกไม่เชื่อฟัง ความโกรธและร้อนใจที่ลูกหายไปทำให้เขาขับรถเร็วยิ่งขึ้น เพื่อรีบไปให้ถึงยังจุดหมาย แต่สิ่งที่เขาห่วงมากที่สุดคือกลิ่นฟีโรโมนของเคิร์ต ตอนนี้น่าจะเลยช่วงเวลากินยามาแล้วด้วยทำให้เคิร์ตอาจจะต้องเจอกับอันตรายที่แท้จริง อย่างที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอมาก่อน ทำไมถึงได้ดื้อแบบนี้ มาโคบ่นพึมพำ เขารู้ดีว่าเคิร์ตไม่รู้วิธีการเอาตัวรอดในป่า เพราะเขาเลี้ยงดูเคิร์ตด้วยการกักขังให้อยู่แต่ในบ้าน ดังนั้นการที่เคิร์ตหลงป่าจึงถือเป็นความเสี่ยงสูง อีกสิ่งที่ทำให้มาโคกังวลมากก็คือการเริ่มต้นของอาการติดสัดของเคิร์ต เวลานี้ใกล้จะถึงช่วงที่ฟีโรโมนของเคิร์ตเริ่มจะปลดปล่อยออกมา ซึ่งจะเป็นปัญหาใหญ่ เขารู้ว่าถ้ากลิ่นฟีโรโมนของเคิร์ตถูกปล่อยมาแล้ว มันจะดึงดูดไลแคนเพศผู้จากทั่วทุกทิศเข้ามาในป่า ถ้าเกิดไลแคนพวกนั้นได้กลิ่นฟีโรโมนของเคิร์ต มาโคคิดในใจอย่างตื่นตระหนก พวกมันอาจจะตามมา และกลุ่มเพื่อนของเคิร์ตก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วย เด็กพวกนั้นอาจจะกลายเป็นเหยื่อของพวกไลแคนที่หิวโหย ความกังวลของมาโคมากเพิ่มขึ้น เขาเร่งรถไปยังที่เกิดเหตุด้วยความรวดเร็ว ในใจนึกถึงวิธีการที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับไลแคนที่อาจจะเข้ามาในพื้นที่ ในขณะเดียวกัน กลุ่มเพื่อนๆของเคิร์ตที่ยังคงตามหาอยู่ในป่า เริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความวิตกกังวล พวกเขายังคงพยายามค้นหาทุกซอกทุกมุมของป่า หวังว่าจะได้พบกับเคิร์ตและอเดลในเร็วๆนี้ แต่ความมืดและความเงียบสงบของป่าก็เพิ่มความรู้สึกของความห่างไกลและความอึดอัดใจ ทั่วทั้งผืนป่านี้ มีแต่เสียงของพวกเขาที่คอยตะโกนเรียกหาอเดลกับเคิร์ตแต่ไม่มีเสียงของอเดลกับเคิร์ตตอบกลับมาเลย